สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนค่ะ วันนี้พบกับ Kru Rose อีกแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องฉันเป็นใครค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร ถ้าอยากรู้เราลองไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะลูก ในรูปนี้นะคะก็จะเป็นเด็กใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชาย นักเรียนสังเกตได้จากสิ่งไหนคะ ถ้าเป็นผู้ชายผมก็จะทำไมคะ ผมสั้น ถ้าเป็นผู้หญิงผมก็จะผมยาวนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็ นักเรียนคิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยมีลักษณะตรงกับนักเรียนบ้าง นักเรียนต้องรู้จักในการสังเกตนะคะ ถ้านักเรียนรู้จักสังเกตแล้วเนี่ย ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยทราบถึงลักษณะที่แตกต่างกันของเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายค่ะ ทีนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องเพศค่ะ เพศของเราเมื่อแรกเกิดลักษณะทางกายภาพโดยกำเนิดจะแสดงให้รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ซึ่งแต่ละเพศมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยมีอวัยวะเพศที่จะแสดงว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย หรือบางคนอาจมีทั้งสองเพศในคนเดียวกัน ซึ่งเป็นตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็ได้รู้แล้ว แล้วทีนี้เรามาลองดูซิเพศหญิงกับเพศชายเป็นยังไงนะคะ นี่คือเพศชายนะคะ ก็คือเด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย เช่น ปู่ ตา ลุง พ่อ พี่ชาย หรือน้องชายนั่นเอง ในบ้านของนักเรียนมีบุคคลเหล่านี้อยู่ไหมคะ ท่านใดที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็คือเป็นเพศชายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เพศหญิง ก็คือเด็กและผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงนะคะ เด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง เช่น ย่า ยาย ป้า แม่ พี่สาว และก็น้องสาวค่ะ เห็นไหมคะว่าจะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลย คุณครูเชื่อว่าในครอบครัวนักเรียนนะคะ ก็มีทั้งสองเพศเลย ทั้งเพศชายและก็เพศหญิงค่ะ ในครอบครัวนะคะ มีพ่อปู่ตาลุงน้าอาที่เป็นผู้ชาย หรือบางคนเนี่ยชอบแสดงออกเป็นหญิง และมีแม่ย่ายายป้าน้าอาที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือบางคนชอบแสดงออกเป็นผู้ชายก็มี ยังไงล่ะ นักเรียนยังงงอยู่ไหมยังไงล่ะ เอ๊ะ ทำไมพ่อหรือปู่ตาลุงน้าอาที่เป็นผู้ชายบางคนชอบแสดงออกเป็นผู้หญิงนะ แล้วทำไม ผู้หญิงที่เป็นแม่ย่ายายคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยบางครั้งก็ชอบแสดงออกเป็นผู้ชาย ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ที่จะสามารถเกิดได้กับมนุษย์ทุกคนเลยนะคะ อย่างเช่น ผู้หญิงก็เป็นผู้ชายได้นะคะ ผู้ชายก็เป็นผู้หญิงได้ เห็นไหมคะ ทุกวันนี้นะคะก็เกิดความเท่าเทียมกันไม่ว่าใครจะเป็นอะไรเราก็ต้อง อย่าไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถเป็นอะไรก็ได้นะคะ ผู้หญิงเป็นผู้ชายได้ ผู้ชายก็เป็นผู้หญิงได้เหมือนกัน ผู้หญิงไว้ผมยาวก็ได้ใช่ไหมไอ้ผู้ชายไว้ผมยาวได้ ผู้หญิงก็ไว้ผมสั้นได้เห็นไหมคะ ไม่ผิดเลยนะคะ อันนี้เหมือนกันค่ะ ผู้หญิงเล่นฟุตบอล ผู้ชายทำกับข้าวนะคะ ก็ไม่ผิดเหมือนกัน เพศหญิงและเพศชายในวัยนี้นะคะ จะมีลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงกันแตกต่างกันตรงลักษณะของอวัยวะเพศ หรือการแสดงออกทางเพศ ลักษณะการแสดงออกของเพศหญิงและเพศชายเนี่ย บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องตรงกันโดยเพศกำเนิดเนี่ย เช่นผู้ชายทำไมคะ ไว้ผมยาวใช่ไหมคะ ผู้หญิงไว้ผมสั้น ผู้หญิงใส่กางเกงใช่ไหมคะ ผู้ชายใส่กระโปรงก็ได้ หรือผู้ชายทำกับข้าวก็ได้ค่ะ ผู้หญิงเล่นฟุตบอล ผู้ชายอาจจะรักสวยรักงาม ผู้หญิงเข้มแข็งก็มี แม้จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ เราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกันเลย เพราะเรามีความเท่าเทียมกัน ถ้าเราให้เกียรติตนเองและผู้อื่นเราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะเป็นเพศไหนนะคะ ขอแค่ให้นักเรียนนะคะ ให้เกียรติตนเอง แล้วก็ ให้เกียรติผู้อื่นด้วยนักเรียนก็จะมีความสุขในการดำเนินชีวิต เราจะไม่ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเรามีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นผู้ชายแต่เขาชอบแสดงกิริยามารยาทเหมือนผู้หญิง กิริยาแบบเหมือนผู้หญิง เราจะรังเกียจเพื่อนไหมคะ เราจะล้อเพื่อนไหมคะ เราก็ไม่ควรล้อเพื่อนนะคะ เพราะเราต้องให้เกียรติเพื่อนในสิ่งที่เพื่อนเป็นนะคะ แล้วเราก็ต้องยอมรับกันนะคะ ก็จะทำให้หนูเนี่ยดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองว่าเป็นใครเพศของนักเรียนนะคะ ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย รวมถึงรู้ด้วยว่าการมีเพศที่ไม่ตรงกับ อะไรคะ ไม่ตรงตามลักษณะของอวัยวะเพศก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ภาระงานวันนี้ที่คุณครูให้ทำนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ หน้าที่ 49 นะคะ วาดภาพของตนเองและเพื่อนต่างเพศ แล้วก็บันทึกข้อมูล คือวาด ตรงนี้คือนักเรียนวาดตัวนักเรียนนะคะ นี่ตัวฉัน ฉันเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ไป ฉันมีลักษณะดังนี้เป็นยังไงคะ ฉันผมสั้นหรือผมยาว ฉันตัวเป็นอ้วนหรือตัวใหญ่ ฉันชอบอะไร ชอบทำกับข้าว ชอบเล่นฟุตบอล ชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ แล้วเพื่อนนักเรียนล่ะ นักเรียนถ้าสมมติว่านักเรียนเป็นผู้หญิง นักเรียนก็ต้องวาดเพื่อนผู้ชาย ถ้านักเรียนเป็นผู้ชายตรงนี้ปั๊บนักเรียนก็ต้องวาดตรงนี้เป็นเพื่อนผู้หญิง เข้าใจไหมคะ แล้วก็ติ๊กว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็เขียนลักษณะของเพื่อนไปนะคะ เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจนะ คือวาด2คนก็คือวาดตัวนักเรียนเองกับวาดเพื่อนต่างเพศ ต่างเพศก็คือไม่ใช่เพศเดียวกับเรา ถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูก็วาดผู้หญิง ถ้าหนูเป็นผู้หญิงหนูก็วาดผู้ชายนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นักเรียนก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะลูกในสิ่งที่คุณครูได้อธิบายไปในวันนี้ วันนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ ให้หนูได้รู้ว่าหนูเป็นเพศไหนและหนูสามารถแสดง กิริยานะคะ หรือแสดงออกทางเพศที่ตรงข้ามได้เลย ไม่จำกัดว่า เราจะต้องเป็นตามเพศที่เราเกิดมาเท่านั้น ทุกคนมีสิทธิ์และสิทธิที่เท่าเทียมกันจะทำอะไรก็ได้นะคะ เราก็ต้องเคารพกันให้เกียรติกันก็จะมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ Kru Rose ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ